อะไรของคนเขมรเขาครับเนี่ยล่าสุดพวกเขาได้ทราบแล้วนะครับว่าแม่ทัพภาค2ของไทยเนี่ยมีคำสั่งว่าถ้าทหารเขมรไม่ถอยออกจากพื้นที่ช่องบกจะทำการตัดไฟคนกัมพูชา พวกเขาเนี่ยถึงกับออกมาแสดงความยืนยันนะครับว่าถึงตัดไฟก็ไม่เป็นไรเพราะสมัยก่อนเราก็ใช้ชีวิตกันอยู่ในป่าและยุคของพลพตเราก็ไม่มีไฟฟ้าใช้กันอยู่แล้วเดี๋ยวนะนี่สรุปพวกมึงยอมรับแล้วใช่ไหมว่าเคยเป็นคนป่ามาก่อน ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังช็อกตาตั้งกันอยู่นั่นคือเรื่องราวระหว่างการปะทะกันของทหารไทยและก็ทหารกัมพูชานั่นแหละอย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้ประเทศไทยก็พยายามกดดันอย่างเต็มที่ที่จะให้ทหารของเขมรเนี่ยออกไปจากพื้นที่ซะบริเวณช่องบกนะครับโดยประเทศไทยก็จะทำการกดดันแบบเต็มที่แต่ว่าจะดำเนินตามเงื่อนไขจากน้อยไปมาก อย่างแรกก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาก็ได้มีการเริ่มกดดันโดยการปิดด่านกันบ้างแล้วนะครับและด่านที่คนเขมรเขาไม่อยากจะเชื่อว่าไทยกล้าปิดก็คือด่านปอยเปตซึ่งไทยก็ปิดมาแล้วทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยคนเขมรก็อยู่กันแทบไม่เป็นสุขเอามาทำเป็นแคมเปญว่าเราจะต้องแบนสินค้าไทยเลิกใช้สินค้าไทยซะเราจะต้องเลิกกินมาม่าไทยกันให้วุ่น แต่ว่าล่าสุดนะครับมันก็มีคนเขมรหลายคนได้ทราบข่าวว่าถ้าปิดด่านแล้วทหารเขมรยังไม่ออกจากพื้นที่ช่องบกทางแม่ทัพภาค2เนี่ยก็จะประกาศแผนต่อไปคือให้ประเทศไทยนั้นงดจ่ายไฟให้กับกัมพูชาซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ขายไฟให้กับกัมพูชา และพื้นที่หลักๆที่ไทยขายไฟให้กับกัมพูชาเนี่ยมันก็คือปอยเปตซึ่งเป็นบริเวณเศรษฐกิจที่เอาไว้หล่อเลี้ยงครอบครัวตระกูลฮุนนั่นแหละและหลังจากที่พวกเขาได้ทราบข่าวนี้ออกมานะครับพวกเขาก็ไม่อยากจะเชื่อว่าอ้าวสรุปแล้วประเทศไทยขายไฟให้กับกัมพูชาเหรอคือพวกเขาเข้าใจว่ากัมพูชาเนี่ยอยู่ด้วยตัวเอง คือพวกเขาเข้าใจว่ากัมพูชาอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่ได้ด้วยโรงไฟฟ้าที่จีนมาผลิตให้นะครับแต่อยากจะบอกว่าโรงไฟฟ้าที่จีนผลิตให้เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ขนาดที่จะส่งไฟให้กับกัมพูชาได้ทั้งประเทศหลักๆก็จะจ่ายไฟให้บริเวณแถวๆกรุงพนมเปญแค่นั้นเพราะแถวๆนั้นเนี่ยมันมีคนจีนอยู่กันเยอะแต่ขนาดมีคนจีนอยู่กันเยอะนะครับไฟก็ดับค่อนข้างจะบ่อยอาทิตย์หนึ่งก็ 2-3 ครั้งเลยนะแตกต่างกันกับที่ปอยเปตนะครับไฟนี่แทบไม่มีดับเพราะได้ไฟจากประเทศไทยเรานี่แหละที่ไปหล่อเลี้ยง และหลังจากที่คนเขมรได้ทราบข่าวว่าไทยเนี่ยเตรียมจะตัดไฟพวกเขาให้อยู่ในความมืดถ้าทหารของกัมพูชาไม่ยอมถอยออกจากพื้นที่นะครับพวกเขาก็ถึงกับออกมาสวดกันยับ บางคนก็เพิ่งรู้นะครับว่าไทยขายไฟกับกัมพูชาส่วนบางคนก็บอกว่าเราไม่กลัวหรอกแค่ตัดไฟสมัยก่อนเนี่ยเราก็เคยใช้ชีวิตกันอยู่ในป่าในเขาอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องมีไฟคนเขมรก็สามารถใช้ชีวิตกันอยู่ได้และแน่นอนในสมัยยุคของพลพตพวกเราก็เคยอยู่กันแบบไม่มีไฟใช้มาก่อนเพราะฉะนั้นไฟฟ้าไม่ใช่ปัญหาของคนกัมพูชา หรือบางคนนะครับก็บอกว่าทำไมตอนนี้ดูเหมือนกับว่าประเทศไทยนั้นจะดำเนินนโยบายตามคำสั่งของฐานเป็นหลักทำไมนายกรัฐมนตรีไทยคนที่มีความสนิทสนมกับฮุนเซนทำไมเธอถึงไม่มีอำนาจสั่งการอะไรเลยแรกๆเธอบอกเองไม่ใช่หรอว่าจะให้ทหารของคนไทยเนี่ย ถอยออกจากพื้นที่จะปลดฐานของคนไทยแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าทหารของคนไทยเนี่ยลุกขึ้นมาสั่งการด้วยตนเองนี่เหรอประเทศที่อ้างว่าตัวเองเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยนี่มันคือประเทศของคอมมิวนิสต์ชัดๆหรือบางคนก็บอกนะครับว่ายิ่งประเทศไทยกดดันเราเราก็ยิ่งพัฒนาถ้าประเทศไทยตัดไฟ อนาคตเชื่อมั่นได้เลยว่าเดี๋ยวรัฐบาลกัมพูชาก็จะมีวิธีแก้ไขและอาจจะต้องมีการสร้างโรงไฟฟ้าใช้ด้วยตัวเอง เพื่อที่อนาคตพวกเขาจะได้ไม่สามารถข่มขู่เราได้แบบนี้อีกหรือบางคนก็บอกนะครับว่าไม่มีทางที่ฝั่งไทยจะตัดไฟเพราะปอยเปตหลักๆก็เป็นนักธุรกิจชาวไทยนั่นแหละที่มาเปิดกิจการเอาไว้ ถ้าตัดไฟธุรกิจก็จะเจ๊งมันก็เป็นธุรกิจของคนไทยทั้งนั้นก็มีการออกมาสวดกันยับเลยนะครับแต่หลักๆพวกเขาก็จะไม่พอใจกันนั่นแหละว่าทำไมทหารไทยถึงได้มีอำนาจมากกว่านายกรัฐมนตรีไทยแล้วก็ไทยเนี่ยจะมีอำนาจในการตัดไฟขนาดนั้นเลยเหรอทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้างแต่อยากจะบอกว่าแต่ละคนที่เข้ามาพิมพ์เนี่ยมีแต่เดือดๆทั้งนั้นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสิ่งที่พวกเขากดดันเรานั้นมันจะทำให้เรานั้นเข้มแข็งมากขึ้นและเราจะหาวิธีแก้ปัญหาด้วยตัวเราเองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่ไงสุดท้ายพวกเขาก็ใช้วิธีนี้เพราะเราอาศัยพวกเขามากจนเกินไปเราควรที่จะพึ่งพาตัวเองในหลังจากนี้เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาใช้วิธีนี้มากดดันเราอีกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเช็คข่าวดูดีๆไม่เชื่อว่าประเทศไทยจะกล้าตัดไฟและก็ไม่เชื่อด้วยว่าประเทศไทยนั้นจ่ายไฟให้กับกัมพูชาอย่าทำให้คนเขมรนั้นเข้าใจผิดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าจะตัดไฟก็ตัดได้ไม่นานหรอกเชื่อเถอะมันก็เหมือนด่านนั่นแหละเมื่อวานเขาปิดแต่วันนี้เขาเปิดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยทำตัวเหมือนกับเกาหลีเหนือพอรู้ตัวว่าจะแพ้ก็พยายามเอาชนะเขมรด้วยทุกวิถีทางแม้ว่าจะเป็นวิธีที่ผิดศีลธรรมก็ตามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยคงไม่รู้จักเครื่องปั่นไฟละมั้งตอนนี้เครื่องปั่นไฟมีขายอยู่ทั่วไปถึงจะตัดไฟก็ไม่มีผลคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยปิดด่านเราก็ใช้สินค้าของเราเองได้และแน่นอนประเทศไทยตัดไฟพวกเราก็สามารถที่จะลงทุนในการสร้างโรงไฟฟ้าได้ด้วยตัวเองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสักวันหนึ่งผู้บัญชาการทหารของคนไทยคนนี้เขาจะถูกปลดจากราชการเพราะเขาไม่เชื่อฟังคำสั่งของนายกรัฐมนตรีไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตั้งแต่ปี 1975 จนถึงปี 1980 กัมพูชาเราไม่เคยมีไฟฟ้าใช้ไม่มีน้ำสะอาดให้กินแต่เรายังคงอยู่มาได้จนถึงณปัจจุบันนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะบ้าหรือเปล่าประเทศไทยยังซื้อไฟจากลาวอยู่เลยแล้วอยู่ดีๆจะมาตัดไฟกัมพูชาเนี่ยนะ ซึ่งถ้าจะตัดจริงๆแล้วก็แค่ติดต่อไปขอซื้อไฟจากประเทศลาวมันก็แค่นั้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่มันข่าวปลอมอย่าแชร์ข่าวปลอมที่ทำให้คนกัมพูชานั้นต้องตื่นตระหนกประเทศไทยไม่ได้ขายไฟให้กับกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไฟฟ้านั่นสำคัญถ้าประเทศไทยกล้าตัดไฟกัมพูชาเราก็จะต้องไปฟ้องกับศาลโลกและสมาชิกในอาเซียนรวมถึง UN ให้ขับประเทศไทยออกจากการเป็นสมาชิกเหตุพวกเขานั้นกลั่นแกล้งชาวกัมพูชาทั้งที่พวกเขาเป็นคนรุกรานแผ่นดินของเราและที่สำคัญกัมพูชาเราไม่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนในพม่าพวกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะตัด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบุคลิกของผู้บัญชาการทหารคนนี้เขาดูหยาบคายเขาดูก้าวร้าวและไม่แคร์ว่าจะเกิดผลกระทบอะไรกับประเทศอยากจะรู้ว่าผู้บัญชาการคนนี้เขาเรียนจบศึกษาระดับไหนทำไมถึงสั่งการอะไรที่ดูเหมือนกับคนไม่มีสมองคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณกล้าขัดคำสั่งนายกรัฐมนตรีไทยก็เท่ากับว่าคุณนั้นไม่ให้ความสำคัญกับระบอบประชาธิปไตยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าประเทศไทยกล้าตัดไฟกัมพูชาทั้งโลกจะประณามประเทศไทยและไม่มีประเทศไหนที่จะกล้าเข้ามาทำธุรกิจธุรกรรมอะไรกับประเทศไทยเพราะประเทศไทยอยากจะทำอะไรก็ทำโดยที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสงสัยผบ.ประเทศไทยคงจะไม่รู้ว่าตอนนี้โลกมันไปไกลแล้วเขามีพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์ใช้กันแล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแสดงว่าทหารไทยไม่รู้จักตะเกียงน้ำมันเราใช้ตะเกียงน้ำมันกันมาตั้งแต่สมัยโบราณไก่แค่ไม่มีไฟใช้ก็ไม่มีปัญหาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่ากดดันเขมรไปมากกว่านี้ระวังนะถ้าเราสามัคคีกันขึ้นมาพวกคุณนั่นแหละที่จะเดือดร้อนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงอย่างที่คนโบราณโบราณได้สั่งสอนเอาไว้คนไทยเป็นพวกคบไม่ได้และพวกเขามักจะแสดงความเลือดเย็นอยู่เสมอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยกำลังทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้เขมรนั้นไม่นำเรื่องไปขึ้นกับศาลโลกเพราะฉะนั้นเราอย่าแพ้ให้กับแรงกดดันเล็กน้อยแบบนี้เราจะต้องอดทนไว้จนกว่าเราจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขมรเราอยู่กันได้สบายสมัยก่อนเราเคยใช้ชีวิตกันอยู่ในป่าโดยที่ไม่มีไฟฟ้าใช้รวมถึงยุคของพลพตยุคของเขมรแดงเราก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทหารไทยคนนี้มีความรู้น้อยมากๆนี่มันไม่ใช่ยุคหินแล้วนะคิดว่ากัมพูชาซื้อไฟจากประเทศไทยได้แค่ประเทศเดียวหรือไง ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับสรุปง่ายๆเลยนะคนเขมรก็จะไม่พอใจกันแทบจะทั้งนั้น เรียกง่ายๆว่าดิ้นกันพล่านขนาดแค่มีข่าวว่าจะตัดไฟแค่นี้นะครับยังดิ้นขนาดนี้แล้วถ้าวันดีคืนดีเนี่ยไทยตัดจริงๆเนี่ยโอ้โหจะดิ้นขนาดไหนครับเนี่ยก็ไม่อยากจะคิดเลยนะครับจริงๆก็ไม่อยากให้มันถึงขั้นตัดไฟอะไรแบบนั้นนะเพราะมันก็มีคนเขมรบางคนที่ไม่รู้อิโนอิเนแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้รวมถึงก็มีคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในปอยเปตค่อนข้างจะมากนะครับทางที่ดีเนี่ยทหารเขมรก็แค่ถอยไปอยู่ในจุดเดิมที่เคยตกลงกันใน MOU 43 มันก็แค่นั้นจะมามึนขุดคูเลตจะมาบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของเขมรกันทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหรือต้องการจะแสดงสัญญานุภาพของทหารเขมรซึ่งก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่แล้วนะครับ แต่อยากจะบอกว่าระหว่างที่น้ากำลังทำคลิปอยู่เนี่ยมันมีข่าวด่วนที่รายงานออกมาจากคุณวัฒนาด้วยนะครับนักข่าวสายทหารเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยทหารเขมรยอมแพ้แล้วนะครับเขาออกจากพื้นที่ตรงช่องบกกันหมดแล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ว่าคุณวัฒนาเนี่ยเธอรายงานข่าวออกมาใน Facebook ของเธอแต่เธอเนี่ยก็บอกว่าให้รอแถลงข่าวอย่างเป็นทางการจากทหารอีกทีนึงนะครับยังไงเราที่เป็นคนไทยทุกคนเนี่ยก็ติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดกันแล้วกันนะแล้วถ้าหากมีข่าวออกมาอย่างชัดเจนจริงๆเนี่ยอย่างเป็นทางการจริงๆก็รอเฮกันได้เลยนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีจ้า